สบายดีพี่น้อง มาพี่น้องเลย หลังจากขึ้นมาแต่ใส่บงใส่บาตรมา
อืมโอ้ ในตู้เย็น
อย่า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 
แต่ยามเบ็ด
เอา
ต้มส้มกบใหญ่พี่น้อง
เดี๋ยวเอามาต้มใส่ครับ ยังหัน
ข้าวใส่ปะเลยจังให้
โอ้ ย
เออ
มันฮ้อนมันฮ้อน จูบจูบ
กินข้าวอยากกินข้าวบ่ อยากกินข้าวบ่
อ้ำมัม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 
สบายดีพี่น้องมากินข้าวพี่น้อง
ต้มกบ
มากินกินข้าวกับต้มกบ
นั่งดีดิ
แกงเห็ด ต้มกบแกงเห็ดก็ มาเด้อมาเด้อกำลังสิลงมือ
มาลูกปัน
แล้วแรงงานน่ะ
บ่พากระเบื้องบาด
ผ่ากระเบื้องอีกเลย
เอาเสียงลง
ได้ปุละเท่าใด
โอ้ยเอาเงินมาใส่จนเบิดคนละสองพันกูอะ
อ้าวเฮ็ดเบิดนั่นได้ ผู้ต่อกระเทิบมาเด้ซะ
ขอโทษนะพี่
ฟรี
อืม
โอ้มีฟรี
เฮ้ย
โอเค
บ่จื้อว่าเนี่ยบ่ ไปแม่ชูไปเลี้ยงงัวเขาจะไปเลี้ยงงัว
สิไปไส สิออกหน้าการบ่ ฮะ
ว่าเพิ่นสองพ่อเมียจะเขาจะไปเลี้ยงงัวว่า
อืม
เขาให้เขาหาคนงานเลี้ยงงัว
เสีย
น้องอีออนเอออีหยังก็อี
เสีย
อีซอนบ่
เสียเสียออกหน้าการบ่
อีซอนมันนั่น
เสีย
อีซอนมันนั่นน่ะตัวมันนั่นกรีดยางบ่แม่นบ่แม่นเนาะเขาอีอีออนเนาะกรีดยางเนาะ เขาสิซื้องัวมาเพิ่มแล้วเขาสิเขาจะได้คนงาน
โอ้ย
เดือนละ
เคยได้สามเคยได้แล้วเนาะ
สองหมื่นไป
เนาะค่ะเนาะ
สองหมื่นปลายบ่
ได้สองหมื่นสองได้
อืม ให้ลายไปติ
ฮะ ง่ายบ่จื้อบ่ฮะ
น้อยบ่ไปหลายก็บ่ไปอีกแล้ว
บ่จื้อบ่ หือ
น่าใช่ไปขึ้น
เมื่อไหร่มันรีดน้ำย่วงเลยมันรีดเนี่ย
ไปใส่อยู่ใส่
ทางเกลือฮะ
หน้าตัวนั้นหน้าน้องผูกนี่
หน้าโคก
อืมไปกับไผน่ะ
เนี่ย
อืมโอ้ย
มีแต่กบตัวบักแง่
โอ้ย โอ้ย
มาละแม่ไอ้ปันจะกินข้าวกับยัง
กินโลดกินกับแกงห้อย แกงห้อยคม
บ่กินกบบ่เด่น
ฮะ
บ่กินกบ
โอ้ยกินแล้วกันมันมี
เด้นี่
มันบ่ได้ไปหา เอาพี่มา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 
สิออกหน้าการบ่มื้อ
มาเด้อมาเด้อ
กินจะเห็ดกินเองอะบ่
บ่ ออกหน้าการบ่
บ่มื้อนี้สิหยิบผ้า เอากระสอบแล้วตัวหนึ่งก็ใส่ลองใส่พอดีนะ
นี่ผ่า นี่ไปให้
หยิบเครื่อง หยิบเครื่องให้บักเหลบักสิเหลตัวหนึ่งแล้วก็ของลูกอีกของตัวเองอีก สอบไปเรื่อยๆแปลงไปเรื่อยๆ เนาะหัวไปเอ้ย
ก็เดี๋ยวสิออม ออกจอบหน้านะกัน
บ่ยังบ่หอมอื่นก่อนอันนั้นแหละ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 
ออมมื้อนี้นะก่อยสิออมมื้อนี้ บ่
ฮะ
ไปสิออกมัน
ออกไปโลด มื้อนี้บ่ออกอียุ่งบ่ออกมื้อนี้เว้ากับแม่มึงแล้วเว้ากับป้ามึงแล้วว่าบ่ออก ว่าบ่ออกมื้ออื่นจะออกไปหาโลกหยา มื้อนี้เขามาโฮโปก็เลยบ่ออกบ่ว่า บ่ออกก็บ่ออกว่าบ่ออกกูก็สิบ่ออกว่าสิหยิบเครื่องว่ะ เนาะ
เปิดรับ
เอาดึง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 กินข้าวแล้วบ่นี่บ่ อีหมาขี้ดื้อเด้เอ้ยไปไสล่ะ
กำลังกินอยู่เด่น
ไปเรียน
กำลังจะกินข้าววันนี้บ่ไปกินข้าวกับแม่จ้ะกินข้าวกับแม่
อืม
เออกูจักหายได้เดี๋ยวนี้เลย เฮ้ย
บ่อยากให้ปรุงวะ
เอาท้องไผ่น่ะท้องเพิ่นน่ะน่ะน่ะฮะ อืม อืม ไปกินข้าวกินข้าว
อ่ะอ่ะ
กินข้าวนี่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 มัม
ครับ
มัมเออ
ไปอยู่
กินข้าวกับ
มัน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 
ฮะ
มัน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  กินข้าวก่อนกูพาเก็บผักกระแยงก่อน
เออ
อย่านางอยู่ใส่มีว่านอกจากเครื่องบกเครื่องก็อีลิน
ในตู้เย็นข่อย
อย่านางเด้อมึงเอามาใส่
เอา
ซื้อของไผ
ซื้อของเขา เขาเพื่อน
เนี่ย
เอาเลยแล้ว ย่างแล้วถือแกงถือของ
แกงใหม่ลงในวัดนี้
ต้องน้อย ตัวเองแกงเฮ็ดสิไปผากแล้ว
มาเพราะว่าเลิกคือสิบูดจะพักกันแย่งเนาะ
แล้วฉีดยาฆ่าหญ้า
หักเมียเจ้าหน่ะกายได้
ระวังเลย
เมื่อวานนี่เมียเจ้ากาย
ปากกายัง
กายพักขะแยงในนี้บ่อยากเอาว่าจ้ะ
อยู่ใส่ไปเก็บอยู่ใส่บ้านนี่
หน้าข่อย
เขาฉีดยาบ่นั่นน่ะ
ก็ได้รอบแต่ได้
ยังบ่ได้เศร้าสีดอยู่
วางหันก็มาสีดอีกสีดพุ้ยดอกแล้วบ่ได้สีดยาขยะ
อืม
อ่ายาฆ่าหญ้าก็ฉีดเทื่อเดียวก็
ปกกลมก็สีบ่คำกลมก็สียาคือกันบ่ มันก็สิได้ไปหน้ามึงกูแล้วคือว่าแล้ว
โอ้ยมันยงมันยา มันไปรวมยังมัน
สิกินก็กินดีๆกว่าจำเขาให้ก็กินอยู่ว่าแบบมันได้สอน
บางกระตอง หน้าตายหมดแล้วเข้าแฮวบัด
น้ำตองนะ มาตั้งเครื่องมันคืองามแท้ มันไปหว่านปุ๋ยหัวพืชขึ้นเลยป๊อดตอนตอนตอนมันพอละหว่านปุ๋ยนั่น แดงขยายอยู่
ตอนมันแดงนั้น อย่าห้าหญ้าได
บ่มันบ่ได้เฮ็ดอิหยังตอนนั้นน่ะมันทำมายังพอละมาบ่ระบาด
เออนั่นแหละเขาฉีดยาห้าหญ้าแล้วเขายังไม่มาลำพุยเด้
อืม
ฉีดยาห้าหญ้าหญ้าตายหมดแล้วบัดนี้พวกเขามาลำพุยว่าหั่นน่ะ
อืม เยอะมากบ่สุ่มเดี๋ยวนี้
อืม
โอ้ยออกมาสิ่งได้มันเป็นหมากสิ่งนั่นเนาะบ่ตามลำต้นผักบ่เป็น
อืม
อืม
ไปทำลุงวะ
เอา
มันสิสุก
เบ็ดแปดสิบปลายล่างได้กบประมาณโลปลายนั่นแหละ
สองคนนะ
อืม
เบ็ดเอ็นเบ็ดแปดสิบมันสองคนเลย
เออ
อืม
เบ็ดกูติดคนอยู่หน้า
อยากไปกับไปน้ำน่ะแม่บัดทีแน่มันน้ำให้ยัง
อืม
เที่ยงขอโทษครับจอ
อืมแล้ว
ขอซื้อ
ลองไป
เอาแค่นั้นเนาะ <coughs> ห้ามกันบ่ได้เรื่อง
ยูเฟอร์คนมักหมด
โอ้ย ง่ายหมองเลยให้นั่งนี่
เฮา เฮาก็อยากถ่ายเขาก็อยากฟัง
โอ้ย
อยากว่าเปย์เพิ่นมัน
ผ่อนเฉย
อยากว่าเปย์เพิ่นว่างลงทางหลังผู้เดียวก็นั่นนั่นนั่น
แกงกบเอ้ยต้มกบใส่มะขามอ่อน
อ่ะกินข้าวนี่
แกงเห็ด
กินง่ายๆโรตีนคุณนะคุณได้สอ
อืม เขาต้มกบบ่
ข้าวก็ต้มกบโลด มันใหญ่มากสิเฮียนบ่หลอกนางให้มันสิได้แนวพอมันไปหลอกนาง
เนี่ยจะเห็นนี่มันเนาะ
อย่างอีกแล้ว มันจะกินเห็ดเห็ดท้องเถื่ออีกแล้ว
อืม เอาเนี่ย
ใหญ่มันก็กบใหญ่ที่ใหญ่กบเขาล่อๆกบหน่อยเขาก็บ่ล่อ
อืมไอ้ทอประมือนี่ก็ให้ลอก ไปไปลอกได้ทอประมือ อืมเบิดเลยบ่ มาข่อยสิก่อนเลยมา โอ้ยนั่งอยู่ซื่อๆนั่งหาแม่ขวาง
เฮ้ยหมด
โอ้ยกบความบาดนี้ มึงอยากอยู่หำมึงอยากอยู่หามเขานี่ อันแล้ว เอาเอาเอา
มันจะโวยกบยังลายผู้คนในลงเธอ
โอ้ยบ่เอาเลย
ก็คือได้กันนะ
หาบ่ไข่บ่อีนะหรือมันเห็ดมันอยากเห็ดอีหยังบ่
ลงไหมเนี่ย ก็ลงอยู่
บอก
อืม
ฮะ
มันจะใครแล้ว
โอ้
หากอัน ผู้อีท็อปผู้ว่าเขาห้ามเขตนี่นะพยายามไปกบอัน หมอตัวนี้อีก เครื่องตรงอย่าง อ่ะ
เฮ้ยกองแป้นหุ่นเอียนี่
นี่ที่อายหมดแล้วมันเนี่ยเอ็ดพอเอ็ดฮะ
อืมถือเพชรอีหยังวะ
แบบหยามมัน เกี่ยวข้าวอะหยาครั้งอีก
เป็นข้าวเขาก็ออกแล้ว
อืมมันมีได้เดิน
อืมเอาตีนกดเอาเป็นไปเลย
เอาไว้อยู่นะผัดเจ้าของเขาผัดมาเอาเด้
อืม
เกี่ยแกงให้จะคือบ่มีหันหยัง
นี่นะ ประเดี๋ยวใส่น้ำมันจองหนึ่งจองกว่า
เป็นนัวกูมี
ดูสินึกดีอืม
แป้งนัวก็ใส่ เกลือบวงหน่อยอันนั้นไอ้นั่น
เออ ตอนมาแกงหัวเอกแอกอยู่พอดีเฮ้ย งาน
แกงเห็ดกับรวมมิตรพี่น้องเอ้ย มีเห็ดเฟืองนำอีกแล้ว
เฮ็ดยังเฮ็ดยาก
อืม
จะล้วง จะล้วงได้บ่ เอาห้อย
แซ่บหลายพี่น้อง ต้มกบใส่มะขามอ่อนใส่ผักขะแยง
ต้องไปใส่หัวเจ้าอย่างนี้
ต้มกบใส่มะขามน้อย
โอ้ยถ้าก็มีเป็นกบเดี๋ยวนี้มันบ่ทันได้อึด
มัน ว่า เบิดบ้านผมมีน้ำใส่
ไปแล้วพี่น้องพบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยทั้งเพลงทั้งอิหยังเข้าสมพัดสมพี
แน่ สบายดีพี่น้อง
บ๊ายบาย
จักแม่นอีหยังมาตีนขนาด